ปรับความคิดยังไงนะแล้วแบบชีวิตมันเปลี่ยน ต้องเล่าก่อนว่าแค่เปลี่ยนวิธีคิดมันเปลี่ยนชีวิตได้ยังไงเอางี้ก่อนคือก่อนหน้านี้ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมจะสอนเทรดแบบเป็นตัวเองเป็นแบบนี้เป็นแบบตัวกูของกูกูเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยบุคลิกท่าทางเราจะเป็นยังไงเราจะสื่อสารไปแบบไหนเราก็ชิลไงด้วยความที่เราเทรดแบบชิลๆอ่ะเราก็ไม่ได้ไปซีเรียสหรือว่าจริงจังกับมันบางครั้งคนอื่นก็ทักว่าแบบเฮ้ยทำไมท่าทางคุณพูดเรื่องจริงจังนะคุณพูดเรื่องการเงินนะแต่ทำไมท่าทางคุณไม่จริงจังเลย ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยกูต้องจริงจังด้วยเหรอวะผมก็ไม่ได้เทรดแบบเอาเป็นเอาตายไม่ได้ซีเรียสไงคือจริงๆมันผ่านจุดที่จริงจังมาแล้วฮะจนมันแบบเฉยๆแล้วไงแต่เราก็ลืมนึกไปว่าเฮ้ยคนอื่นเขาไม่ได้คิดแบบนี้กว่าจะชิลได้มันก็ต้องจริงจังก่อนไงแต่ทีนี้ท่าทางที่เราสื่อสารออกไปมันเป็นแบบนั้นก็เลยไปลงเรียนคอร์สหนึ่งเป็นเกี่ยวกับคอร์สบุคลิกภาพการสื่อสารท่าทางว่ามันเป็นยังไงก็คิดว่าไปลองดูดิว่ามันดีจริงหรือเปล่าวะมันเป็นยังไงเวลาเราคุยกับใครเราจะทำท่าทางแบบไหนคือเรื่องของเรื่องคือผมไม่รู้ว่าจะเอามือวางไว้ตรงไหนนะบางทีปกติการคุยกับคนเนี่ยผมว่ามันก็ชอบกอดอกตามสไตล์หรือว่าล้วงกระเป๋าพูดจริงมันก็ค่อนข้างเป็นปัญหานะหลายๆคนผมก็คิดว่าน่าจะมีปัญหาแบบนี้คือมือเนี่ยไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหนแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกก็อยากจะคุยกับเขานั่นแหละแต่ว่าไม่รู้จะเอามือวางไว้ตรงไหนตาก็ไม่ค่อยชอบสบตาเวลาคุยเพราะว่ารู้สึกว่ามันเขินบ้างประหม่าบ้างซึ่งจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบหลุกหลิกก็ได้คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบไม่จริงใจก็ได้แต่ว่าคุณประหม่ามันก็เลยแบบไม่กล้าที่จะมองตาสบตาแบบจริงจังๆหรือว่าท่าทางที่สื่อสารออกไปมันอาจจะไม่จริงจังปัญหาของผมก็คือผมก็ค่อนข้างจะชิลแล้วก็พอเวลามันชิลเนี่ยมันก็ชอบสื่อสารอะไรออกไปแบบที่มันไม่ค่อยแข็งแรง อย่างเช่นการนั่งที่ชอบนั่งพิงอย่างเงี้ย หลายๆไลฟ์นะน่าจะเห็นผมนั่งพิงแบบนี้ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยแล้วก็พูดไปซึ่งมันดูไม่จริงจังไงไปเรียนแล้วครูก็สอนมานะแต่มันก็จริงนะคือเหมือนกับว่าคุณนั่งอย่างเงี้ย นั่งชิวๆทิ้งตัวอย่างเงี้ยฮะมันก็ดูไม่จริงจังมันดูเหนื่อยมันดูขี้เกียจซึ่งจริงๆแล้วเราตั้งใจนะแต่ว่าท่าทางที่เราสื่อสารออกไปมันสปีกออกไปอีกอย่างซึ่งมันก็ทำให้รู้สึกว่าว่ะมันเป็นเรื่องสำคัญที่คุณต้องเห็นก่อนนะว่ามันเป็นปัญหาแล้วก็ลงมือแก้ไขมันว่าวิธีการมันเป็นยังไงนะ ผมก็ไปเรียนมาปรากฏว่านึกว่าเขาจะบอกว่าให้นั่งให้ยืนให้ยังไงเฉยๆมันฝึกกล้ามเนื้อก่อนเลยฮะไปถึงโดนฝึกกล้ามเนื้อออกกำลังกายก่อนเลยซึ่งมันก็ทำให้สร้างความจดจำบนกล้ามเนื้อแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นไปได้ด้วยก็คือการทำกล้ามเนื้อให้มันสั่งการสมองได้หรือคุณเครียดคุณคิดแบบนี้คุณแค่ขยับกล้ามเนื้อหรือคุณแบบทำแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยออกกำลังกายออกไปอย่างเงี้ยมันก็หยุดคิดละมันก็หยุดเครียดแล้วมันก็เป็นการแบบแก้เรื่องของความเครียดได้ด้วยนะหลังจากเรียนจบแล้วก็หยุดสุดสัปดาห์ไปเที่ยวฮะสิ่งที่ได้มาก็คือไม่ได้ผอมลงนะแต่ว่าท่าการยืนวิธีการนั่งมันทำให้แบบเรารู้สึกว่าเรามี energy มากขึ้นนะมีพลังมากขึ้นพร้อมที่จะเฮ้ยมีงานมาพร้อมออกไปทำเลยมีเรื่องนี้เข้ามาแล้วก็พร้อมออกไปทำเลย ในคลาสเรียนเขาก็ถ่ายให้ดูด้วยฮะว่าเราเดินยังไงเรานั่งออกมาเป็นยังไงซึ่งพอเราเห็นแล้วอ่ะมันก็รู้สึกว่าเออว่ะมันไม่ใช่ว่ะที่เราทำอยู่มันไม่ใช่จริงๆมันเป็นปัญหาจริงๆเราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขอีกเรื่องนึงที่ติดอยู่ในใจนะคือเรื่องที่ว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้แล้วเราดู friendly ทำตัวเองให้ friendly เข้ากับคนนั้นคนนี้คุยดูแบบจริงจังเนี่ยเฮ้ยมัน fake ไหมพอไปทำจริงๆมันอยู่ที่วิธีคิดฮะถ้าวิธีคิดคุณไม่ได้ fake อ่ะมันก็คือไม่ fake ฮะมันคือการปรับร่างกายท่าทางของคุณเฉยๆเพื่อให้สื่อสารออกมาไปในทิศทางเดียวกับที่สมองคุณต้องการสื่อสารออกไปแต่ถ้า fake มันคืออีกแบบหนึ่งถูกป่ะ fake คือคุณไม่ได้คิดแบบนั้นแต่คุณไปทำแบบนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เฮ้ยมันไม่ fake เพียงแต่ว่าคุณปรับบุคลิกภาพของคุณให้มันตรงไปตามที่คุณต้องการสื่อสารนะคุณต้องการสื่อสารเรื่องจริงจังท่าทางคุณมันก็ออกไปแบบแข็งแรงหนักแน่นคุณต้องการแบบเอ้ยพูดคุยกับเขาแบบ friendly คุณก็สื่อสารออกไปด้วยท่าทางที่ friendly ครับแล้วคุณก็ friendly จริงๆในสมองนะไม่ใช่เป็นการ fake ซึ่งมันมีความสำคัญมากนะกับทุกๆเรื่องเลยไม่ใช่แม้แต่อาชีพนี้นะคุณทำอะไรอยู่ก็ตามก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะสุดท้ายแล้วต้องตัดสินใจก่อนว่าเห็นมันก่อนว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาไหมเป็นเรื่องที่คุณอยากจะดีขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคือคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นตัวกูของกูแบบนี้ดีอยู่แล้วเฮ้ยผมก็คิดว่ามันดีอยู่แล้วแต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดผมสื่อสารด้วยท่าทางที่มันชัดเจนขึ้นไปอีกเฮ้ยมันก็ดีกว่าเดิมนี่หว่ามันดีกว่าเดิมได้ไงทีนี้คุณก็เหลือแค่ว่าคุณอยากจะดีกว่าเดิมเรื่องไหนขึ้นมาบ้างคุณก็แค่ตัดสินใจแล้วก็หาวิธีการทำยังไงต้องไปเพิ่ม skill ตรงไหนวิธีคิดเป็นแบบไหนก็ไปหาวิธีการครับอยากจะดีขึ้นกว่าเดิมเรื่องไหนก็ไปหาวิธีการจากนั้นเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำทำจนมันเห็นผลเปลี่ยนแปลงครับทีนี้มาดูเรื่องของการเทรดบ้างถ้าการเทรดของคุณคุณก็ต้องไปดูฮะว่าคุณอยากดีขึ้นเรื่องไหนบ้างอยากมีวินัยมากขึ้นดีไหมถ้าคุณมีวินัยมากขึ้นคุณก็จะไม่ overtrade เสร็จแล้วคุณก็จะเข้าในจุดที่ควรเข้ามีวินัยรู้จักรอไม่ผิดเงื่อนไขก็รู้จักรอ MM ให้ดีกว่าเดิมดีไหมก็ดีฮะคุณก็จะไม่ล้างพอร์ตแล้วมันกลับมาคุณก็จะทำกำไรได้มากขึ้นเรียนรู้เพิ่มดีไหมเรียนรู้เพิ่มก็ทำให้คุณมีความรู้ไปใช้ในการตัดสินใจได้ดีขึ้นทำกำไรได้ดีขึ้นเข้าได้คมขึ้นเข้าในจุดที่ดีขึ้นทำกำไรได้ยาวขึ้น stop loss สั้นลงคือทุกอย่างถ้าคุณตัดสินใจว่ามันเป็นเรื่องที่ดีคุณก็แค่ไปหาวิธีการแล้วก็ลงมือทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นจากที่มันยังไม่ดีเป็นดีจากที่มันดีอยู่แล้วดีกว่าเดิมแบบนี้ฮะพอยก็คือเรื่องของการตัดสินใจหาวิธีแล้วก็ลงมือทำเท่านั้นเองนะครับปรับวิธีคิดของคุณถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ควรทำเท่านั้นแหละครับคุณก็ไปลงมือทำนะฮะแล้วก็หาวิธีทำจนมันเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะปรับวิธีคิดของตัวเองแล้วก็มีชีวิตที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็ขอให้สำเร็จกันทุกคนมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับ